Final round งานแข่ง Battle of Talingchan นะคะ ระหว่าง deck เทพสีม่วงกับ deck ไดโน
เป็น5ใบครับ
หนึ่ง สอง สามหนึ่งสองสามสี่ ค่อยดีขึ้นมาหน่อย พี่ดูมือแรกผมดิ
จัดให้มันสวยๆ
อ๋อได้ครับ เอา
โอเค
ฝากตัดหน่อยครับพี่ ตัด
ได้เลยนะครับ
ครับเริ่มเลย
ก็เทิร์นโจ2 1 2จ่าย4ครับ
เอาเลย
เทคนี้ก่อนเลยครับถ้าเป็นไดโนเสาร์จะได้ขึ้นมือ
สอดแนม
เทคนี้เปิดกล่อง1 2 3 4 5ไม่ได้อะไรครับเทคของ
ไอ้เนี่ยตัวอะไรพี่
โอ้5ไม่ได้มันต้อง 3หรือต่ำกว่า
อ๋อมันห้าอ๋อต้องครับ
อันนี้บอกถ้าโดนสอดแนมเจอจากอวตารกับบอมแปะมาได้เลย เทคมันบอกว่าเธอละครั้งทิ้งเจมให้ได้3หรือมากกว่าเปิดกอง5ใบนำไดโนเสาร์ขึ้นมือได้1ใบแต่ถ้า 3หรือต่ำกว่าสามารถโดดลงอวตารโซนได้
อ๋อ ได้แล้วมันเอาเข้าเด็กแล้วสับไหมพี่
สามารถ ใช่เอาไดโนเสาร์
เวลาสอดแนมเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวผมใช้ด้วย
ใช่ โอเคโอเคอยากสับเด็กใช่ไหม
ไม่อยากสับเด็ก
จอมากเลยโอ้ย
เจริญ
เอาเลยพี่
แล้วตอนนี้แหละ
2
ใบนะเหลือ3ใบ
ผ่านครับ7ใบ
ก็เลยนะ 5ลูกใช่ไหม
ผ่านครับ
จุดหนึ่งครับ
ลดไป3
ใจซี
ก็ติดที่2ลูก
เอาอีกแล้ว
เทคนิคครับ ไว้ใต้ ยี่เปิด5
ยังไม่จบแค่นั้น
ยิบ ที่เหลือกับประเด็นละสับ
จ่ายแค่ไม่หมดนี้ครับ
ไอ้ตัวมังกรเล่นไม่ได้ละ
มา
ตรวจเสร็จที่หน่วงครับ
มากันเต็มเลยจะแกะยังไงล่ะทีนี้
ตามสบายครับ ตีเลือดครับ
โอ้โห
ตีเลือดครับ ตีเลือดครับ
ไดโนเสาร์
ผ่านครับ
เขาเดินจากการหนึ่งใบโดยจะกลับมานาย
อ๋อนี่เข้าใช้ใน Battle Phase
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตีเลยป้องกันหนึ่งใบ
ประเทศครับมีอะไรไหม โอเค
อย่าเลยได้เทคจุดสามแล้ว หนึ่ง
โอเค
เราอูดไม่ได้เก็บอะไรด้วยนะ
จะเป็น6
แต่เป็นเจ็ดนะเพราะว่าใน
7เพราะ Battle Phase แล้วบวกถาวรจะยืน7ถาวร
พยายามแบบนี้อยู่
4 ครับผม
มือมีกี่ใบครับ
5 ใบ
5 ใบ อ่ะผมให้มือเพิ่มใบหนึ่ง
จี๊บ เปิดใส่จิ๊บ
เดี๋ยวเลยจิ้มด้วย
ไม่ตีจิ๊บหรอไม่ตีเขียว
อันนี้ power 4ตีนี่ครับ
อ๋อ Battle Phase ใช่ไหมโอเคได้ครับ
ใช่แบบนี้เฟส
แล้วเจ็บ ตายครับ
ก็ได้เป็น7แล้วก็เป็น4ตลอด
โอเคครับ แล้วเริ่มโจหนึ่ง
ผ่านครับ
นรกครับ
ได้
ใจสี่ครับ จุติภูเวียงก่อน เก็บ3ใบครับ
ครับ กูยัง
power จะบวก3จนจบเทิร์นถ้าได้เก็บจะได้จั่วหนึ่ง เป็น 7ตามสบายเลยครับ
ครับ
จั่วหนึ่งจากภูเวียง สอดแนมหนึ่งบอสทุเรียนครับ
ครับ
ถ้าเป็นไดโนเสาร์ได้ขึ้นมือ จ่ายหนึ่งลงหนึ่ง
ไม่ต้องเปลี่ยนไมค์ก็ได้นะผมใกล้จะแพ้แล้วนะ
จ่ายชิปลงชิปนะ
ครับ
มือสองใบ
ขอเชนครับ
จิ๊บตีพีชีพครับ
พีชีพลิกกี้
ทำอะไรไหม
ไม่
ลิกกี้ครับ7ตีเคลียร์ครับ
โอเคครับ
ผ่านเลย
เชนเขาหนึ่ง
โอเค
ใช้เทคสูบสอง
ครับผม
น่าจะมีร้อนมากขึ้นมือสักใบ
โอเค
ไม่ได้
ผมใช้ไอฮีท
ได้ครับ เอาเลย
เอา เลขยังไงดี
ก็แล้วแต่เราจะนับยังไงก็ได้
อันนี้เป็น1 2 3
แล้ววนอีกรอบใช่ปะ
ใช่ครับ
โอเค
1
4 5 6 5
5 1 2 3 4 5ไม่น่าปิดอันนี้
4
น่าจะปิดอูดนะนี่ แล้วผ่านครับ
ช่วงหนึ่ง ดิสัตว์
มีแข่งทุกอย่างอ่ะโปเกมอนกลุ่มนันกาปฏิไฟตลิ่งชัน อีวีเดน ฟานันเกีย คุกกี้รันก็มีคุกกี้รันล่าสุดเมื่อวาน แล้วเมื่อวานไม่มีอะไรเลย
นรกครับ
ครับ
บอสทุเรียนครับ
ของ พี่ใส่มากี่ใบเนี่ยเลือกเนี่ยผมเห็นพี่ใช้ตลอด
2 ใบ จ่าย4ครับ
ครับ
เทคนี่ครับถ้าเป็นไดโนเสาร์ได้ขึ้นมือ
ไม่โตครับตอนนี้โตไม่ได้เลยครับหาลูกอมเนี่ย
งอก
ไม่โตสักทีเนี่ย
เดี๋ยวแล้ว
7ตีตัวสุดท้าย7ต้องตีเป็นตัวสุดท้ายเพราะเขาจะลดได้แค่4
แย่แล้วแย่แล้ว
ตีเลือดครับ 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 แล้วก็ตีเลือดครับ
แล้วก็วาฮาร่า
เหลือเชื่อ ได้ครับ
รูปหนึ่งสองสาม
นี่อะไรวะเนี่ยเพิ่งเคยโดน
สี่ ห้า
อุ้ย
มือเด้งขึ้นมือ
อันตราย
แล้วก็
ตะกี้อะไรเด้งขึ้นมือนะ
ไอตัวเนี้ย
อ๋อโอเค แล้วมันจะโดดเทพธิดาได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่เหมือนจะมีแต่ตัวเล็กๆเนาะ
ตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก
โอ้ยมันตายอ่ะ
มันโดดในตัวนี้4ตัวได้ใช่ปะ
ได้ครับ
ถ้ามี
เพราะมันไม่จำกัดชื่อ
ใช่ เชียร์แล้วไงผ่านเลย
ผ่านนะครับ เมื่อกี้พี่ตีไปเลยโอเคอันนี้ก็
เนี่ยตั้งแต่นี่เลย
โอเคจั่วการ์ดหนึ่งใบ
อาจจะเข้า
จ่าแดงเดือดก่อน
โอเคครับ
เก็บหนึ่งแล้วก็มีมี่เสือแนมห้า
มิมี่
สี่
ไม่เกม
ห้า
โอ้ย
เรียงใต้
อย่างน้อยเอาคอร์สสามไว้ข้างล่างดีกว่าดูเยอะสุด
เนี่ย ไม่จะสาม ใช่ครับ
4 6
เฮ้ยลงบิดอย่าลงบิด
โอเคครับ
จะหยิบผิดใบ
ตีครับ
ใช้เทคสุก
ครับผม
นี่
ครับ
เรา พอดีเลยนี่
อ๋อถ้าตัวนั้นมันบอกว่าถ้าโดนสูบจะเอา
ใช่ครับ
อัญเชิญ
ถ้าโดนสุดจะอัญเชิญได้หนึ่งตัวที่ไม่ใช่ตัวเอง
ก็จะมี ตัวนี้กับบุญฮิวใช่ไหม
มีตัวนี้ใช่ครับ
สองตัว
Battle Phase
ครับ
Power จะเป็น8 4 7 4
โอ้ โอเค เชนเค
อันนี้จะ6
อันนี้7ป่ะ
อ๋ออันนี้7
ใช่ไหมบวกไปตอนนั้น
อ๋อใช่ใช่มันบวกเอาไว้ให้ด้วย
โอ้พี่ลืมกดเทคสูบบ้าง
สุดเลยเหรอ
8 ตี 7ตายครับ
ของตัวเองขึ้นมาก่อน4 4 4
อันนั้น7
อันนี้มันมีเทคสั่งเสียด้วย
ใช่
ยังเล่นได้
ฮะ
ยังเล่นได้ครับแต่ว่า คีรีเป็นพันที่มี
ต้องหาครับสิ้นปี
แล้วสู้ไปที่เต็นแรก ครับ
แรกทีละตัวครับเพราะว่าผมต้องเปิดกองก่อนเพราะว่าถ้ามันโดดจิ๊บมันจะมากกว่า3โอเค
แต่ แพ้แต่
ก็ต้องเปลี่ยนไปตีจิ๊บแทน อันนี้ตายคู่เนาะ
ใช่ แล้วก็จิ๊บ
ตายครับ
ผ่านครับ
แต่คีรีเป็นพันบอ
เชิญครับ
ไอเสกเขาว่า
เช็ค เช็คสวยครับเช็คสวย ก็เทิร์นโจ2
สองโต๊ะขึ้นไม่ได้เลยถ้าสองโต๊ะอย่างเงี้ยโอ้โห
มันบวกยาวเนาะใช่ไหม
ใช่ครับพวก
ไมเกรนก็แพ้
4ชนเลย1 2 3
หน้าก็แพ้ไมเกรนก็แพ้
โอ้ย
ผ่านครับ
เข้าเทิร์นจั่วสองใบ
เฮ้ยจำเป็นจริงๆเหรอเนี่ยมันต้องเล่นอย่างนี้จริงๆเหรอเนี่ย
ใช้เทคสูบ
ต้องเอาหมีขึ้น
สาม
ครับ
มาตีจริงๆเหรอเนี่ย
เป็นแปด
มาแล้ว
ลูกอมมึงไปไหนลูกอมใส่มา3-4 ใบฮะ
อีกแล้ว
นี่เด็ก
เท่าไหร่แล้วครับ8แล้วเนาะ
อันนี้จะเป็นถ้าเข้าไปในเฟสอันนี้จะเป็นเก้าอันนี้จะเป็น
8
อ่ะตีเลย
เมื่อกี้เจ็ดอันนี้เป็นแปดเข้าไปในเฟสน่าจะ
ฮะ อันนี้ไม่แค่บวกรอบเดียวนะ
มันไม่ได้บวกตลอดใช่ไหมพี่
แค่รอบแรกที่มันโดนเปิดไง
อ๋อแค่รอบแรกจะเปิดโอเคงั้นแปดงั้นอันนี้ก็จะเป็น
ใช่
เมื่อกี้เจ็ดแปดเท่ากัน
ใช่8เท่ากัน
อันนี้เป็นสี่
ถูกว่าเดี๋ยวผมพี่ถามพี่ครับอันนี้มันบวกแค่รอบเดียวเนาะถูกไหม
มันบวกแค่รอบเดียว
บวกแค่ตอน Battle Phase นั้น battle เดียว
ที่โดนหงายไปเลยก่อนหน้าโอเคโอเคเข้าใจตรงกัน
อ๋อที่โดนหงายไปได้เฟส
ตัวอย่างเดียวครับ
โอเค
แต่บวกถาวร
ใช่บวกถาวร
อ๋อโอเคเข้าใจเข้าใจ
หมายถึงเนี้ยมันบวกไปถาวรแล้วรอบนั้นอะหลังจากนี้มันก็ไม่ได้บวกแล้ว
เข้าใจถูกแล้ว อ๋ออันนี้ไม่โดนแล้วถ้างั้นอันนี้อยู่ถาวรถาวร
โอเคครับ 8 8แล้วก็อันนี้แค่3
อันนี้หนึ่ง
1
โต๊ะอื่นเขาจบหมดแล้วนะโต๊ะเราเนี่ย
มาอีกแล้ว
ไม่น้ำมันน้ำเงิน
โอ้ยอุดก็มี
โอ้โห หนึ่ง
โอ้โหยิงคม
ยิงเลย วางไว้
สองใบไว้ข้างบนใช่ไหม
ไว้ข้างบนครับ
ขอดูหน่อยได้ไหมไม่ทัน
เดี๋ยวนี้ไม่นับใครแล้ว
เป็นเลือดใบหนึ่งแล้วก็ HR ใบหนึ่ง
โอเคเรื่องแล้วก็ HR
อันนั้นของจับ
มือมีสามใบ
สายอันนี้ขึ้นอยู่กับร้าน
ผ่าน
จุดหนึ่ง
อ๋อร้านแล้วแต่ร้าน ถ้าเป็นร้านเนี่ยมันจะแล้วแต่ร้าน ไป อ๋อร้านการพี่ไม่ไปแข่ง แต่พี่ไปซื้ออย่างเดียว
สู้ไงวะ
มันแล้วแต่ร้านค้าไง
5
ถ้าไปแข่งงานใหญ่อะมันน้อยคู่
8 7
โอ้ ลูกจิ๊บอย่างเดียวแล้วทีนี้
อ่ะ เป็นจิ๊บ3ครับแล้วก็เจม4 1 8
อ๋อใช่กีฬา
เชิญครับ จะได้จัวหนึ่งภูเวียงอย่างเดียว
power 7ใช่ไหมพี่
8ครับเก็บไป4ใบ8ชนใช่ไหมชนเนาะ
ชนครับ
ผ่านเลย ชน
ชนของใหญ่ผมไปด้วย
ลักกี้ดอเล่นไหมลักกี้ดอเลยไม่ไหวแล้ว
ผมใช้เลือดครับ
ได้เลยครับ
ก็ทีแรกว่าจะลง HR สักหน่อย
โอเค
มีหรือเปล่า
ใช้เทคสูบสาม
ครับ
เข้าหก
อ๋อ เยอะเลยนะจะบอกกลับไป
ฟูดหนึ่งบ้าน
จั่ว
ผ่านครับ
มือหนึ่ง เลือดหนึ่ง
ไป
ตัดยางเราทำไม
ใช่
เอาเท่าไหร่
ใจ6
แล้วเวลาแล้ว
โซวะ
มือหนึ่งนี้ไปเลยครับคุณหมอ
สยาม นอซอรัส
อันนี้6เนาะ
อันนี้6
อะไรวะ
7 ตี6เปิด top 5ใบ1 2 3 4 5
ได้เวลาเล่นสักที
โอเคอันนี้จุติต่อ
ได้เหรอพี่
ได้ครับมันอัญเชิญแบบจุติ
อ๋อ อ๋อเจอจุติ
ใช่ใช่
ลูกไปหน้าพี่จอร์จถ้าพี่จอร์จเสร็จก่อนทำงาน
อ๋อ
ถ้าได้ภูเวียนก็จะได้ลงมาจุติเหมือนกันก็จะปั๊มตีได้ด้วย
เอามาปั๊มแล้ว
เชิญครับพี่จะได้เปิด top อีก5 ใบ
ไม่อยากไกด์เลยอ่ะ
1 2 3 4 5
ใช่ ก็น้อย
วัด
หันมาให้มือ หันมาให้มือเห็นมือแล้วหันมาให้มือดิ
เชิญครับ
เขาจบไม่ได้แล้วนะ ถ้าน้องจบไม่ได้นะ
4ตีชนครับ คำสั่งเสีย1 2 3
ผมไว้ในมือ
ถ้าใช้
เราลูกจิกทั้งหลาย
3ตีชนครับ
ชนเอาตัวไหนตีพี่
แล้วผ่านเลย เมื่อละ1
จั่ว3
อูดอีกแล้ว คมคม คมกิบโอ้โห
4
อันนี้รางวัลไม่แตกต่างแล้วเนาะ
นี่ก็จะเป็นแบบเป็น6มาซะแล้ว
อะไร
แลนกับบน
แล้วก็ขึ้นมาใหม่
อะไรนะขอโทษนะ
เป็นแลนแล้วก็เป็นอูดครับ
โอเคแลนแล้วก็อูด
เพราะว่ามันเองมันเทิร์น
แลนแล้วก็อูดอันนี้แค่7
แล้วก็
7อันนี้8
งานวิจัยก่อน
แตก แตก
ผ่านครับ
1 2
อ๋อมันเก็บได้มันโคตร
ใช่ Official Day มันเก็บได้
มันอยู่ไหนลงยาก
อะไรนะครับ
แต่ก็ลงยาก
ใช่ใช่ใช่ บีมครับ
บอกแล้ว
ผ่านเลย
อันเนี้ยเอามาใช้อ่ะ
เนี่ยแกหยิบไว้เข้าหลัง
เออ
ใช้สูตร
ครับ
ถ้าหลังไม่ได้มีนี่อยู่
จริงดิ เฮ้ยมันทำอะไรไม่ได้เลยหรือไง
แล้วก็เลือกได้
เรื่อง
อะไรมาเกิดอะไรขึ้นบ้างนะโทษทีนะ
ทำอะไรไม่ได้แล้วลูกอมก็ไม่มา
ผม มันให้หยิบได้หนึ่งใบผมก็
นะอาจจะ
อ๋อเอาตัวนั้นขึ้นมือโอเคเข้าใจละ
หยิบไป ก็เลยนะ
ตีก็ได้นะ240ทำอะไรไม่ได้แล้ว
เกาไปได้กี่ตัว เกาหนึ่ง
ไม่จะเก็บไว้จนกว่าจะ200มี
สเกาไปทั้งสองตัวทั้งสูบไปมีโอกาสเจอ มือมีแบบหนึ่งใบเนาะ
ใบเดียว
ติดไหม นี่ไงลูกอมลูกหนึ่ง
ตีเลือดเนาะ
หนึ่งบ้านนะ
โอ้โหร่างนี้วัด
มองเลยแบบ
โดม มือสองใบ
จั่วสอง
2
เห็นดูแล้วแบบ
มาช้า หาลูกอมอีกก้อนนึงก็ไม่ได้
อริวันครับ ขึ้นมือโดด
อ๋อมันเอาตัวกี่จิ้มนะ
3
โอ้สามพอดีอีกโอ้โหชีวิต
หาลูกอมไปนะ แค่ลูกอมขึ้นมาอีกใบนึง
เจริญครับ
ดีดีเอาเลย
พอชนะได้อยู่
1 2
อ๋อยังไม่แจ้งเหรอ
ลูกอมขึ้นมาช้ามากกว่าจะขึ้นมาได้
ใช้ได้นะ
ไม่ใช่ไม่กิน
เพื่อหาของเหมือนกันพี่
ไม่เกมแค่อยู่ได้เลย
แต่ 3 6อริวันครับ
สยาม
ลงไม่ได้
ไม่ลงอะไรเสร็จปุ๊บพี่หลงเข้ามาไม่ตีพี่หลง
กลับไปเล่นในที่เราเล่นเป็น
ไม่เอาโต๊ะก่อน
แป๊บนะ
อย่างเราต้องเล่นเด็กแบบมี อะไรอะ ลุงไนอูด ลุงไนอูดลุงไนผีแล้วผีเป็นอะไร ผีเป็นสารวัตร โอลิวันใส่พร
ไม่เอา7ตีครับ เปิดท็อป5 1 2 3 4 5
มีของเยอะก็แบบ
โอ้โห
ล่าโอลิวันเป็นอะไรดี
ตีเลือดครับ เฮือกสุดท้าย
เรื่องสุดท้ายแล้วได้ใช่ไหมพี่
ได้ไหมได้นะแต่พี่ไม่รู้ว่าไอ้เป้าที่พี่ตีไปมันจะเป็นไงวะ ประกาศโจมตี
ก็คือการ cancel การโจมตีนั้น
มันน่าจะไม่มีเป้าใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อยกเลิกการโจมตีด้วย
ใช่ยกเลิกการโจมตีเลย
ส่งสติมาเลยโอเค
สูบห้าใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าทิ้งไปหมดแล้วชิบหาย
ครับ ขออนุญาตนะ
ชาย
3ใบ
ชายทิ้งไปหมดแล้วนี่หว่า
จงสแปมออกมา ตัวเก่งๆทั้งหลาย
สูบไม่ได้แล้ว
ใช่ ยากไหมเนี่ยต้องดูมือ
สูบไม่ได้แล้วด้วย
จมน้ำคือคำตอบ
โอ้โหเบอร์6นิ้วเลย
3ใบ
ขอสองเธอหน่อยดิเกีย
เบอร์6ต้องเป็นครับ
เจออัลมอนด์แน่นอน
ขอสองเธอ
ผ่านเลยพี่ตีไม่ได้ละ
โอเคครับ
เปลี่ยนเบอร์ได้ไหมครับ
อ๋อ กำลังคิดอะไรเพลินๆไปหน่อย
มีตัวใหญ่
โอเคคิดออกแล้ว
อะไร
โอ้ยหมด
คิดออกแล้วคิดออกแล้วใช่ไหม
โอ้ยหมดเลย
อะไรกินตัวเอง
ตาย ตาย
AR อ๋อ
มุง
นิกกี้เหรอ
ไม่มีครับ
โอเค
ผ่านครับ
ไม่แปลกนี่
อ้าว
มองเฉยๆด้วย
ได้
โจหนึ่ง
เขาต้องยืมออกแค่4ใบ AR
อ๋อเผื่อเขาไม่เคลียร์
ก็ถือว่าดี
7ตี5 1 2 3 4 5
AR
ไม่มี
โอ้ล่างฐาน
เด็กกันหมด
2ใบอ่ะ ผ่านเลยครับทำอะไรต่อไม่ได้
อ่ะ กูขี้เลยมากกว่าน้อยกว่า
ผ่านก็จบ
ใช่เข้าเทิร์นผ่าน
อ้าวก็เมื่อกี้เราบอกมากกว่าน้อยกว่าไง
อูด ไม่ได้
ไม่ได้ด้วย
ไม่ใหญ่ไม่พอ
ใหญ่ไม่พออีก โอ้
เด็กไม่พอ ไม่เด็กมาสุดท้ายเอาแน่เลยมาสุดท้าย
มีเก็บของเห็นไหม เก็บของได้หน่อย
เด็กอะไรอ่ะ
ใช่มีอัลมอนด์อยู่ข้างล่างครับ
นี่ไงอามอน
อัลมอนด์เนี่ยใบนั้นเลยอ่ะใบอัลมอนด์เนี่ย มันสอดแนมไม่ได้
มีน็อกไหมอ่ะ
จะตายอยู่แล้ว
ต้องเริ่มก่อนถ้ามีน็อกอ่ะ
อะไรนะ
ได้เลย
สู้ก่อนสู้ก่อน ครับผม
โม่เลย
โมทำอะไร
โม่ไม่ได้
โมไม่ได้ไม่มีตัวโมหนึ่งใบ
ไปผมโม่เลยแล้วกัน
โม่ไม่ได้
โอเคมองไม่ได้มองไม่ได้
ไม่ไหน
พี่ชนะแล้ว
โอเคขอบคุณครับ
โม่ไม่ได้